สวัสดีครับ ตอนนี้ผมเดินอยู่ในบนถนนคนเดินครับ เป็นแหล่งช้อปปิ้ง ของคนที่เดนมาร์กนี่ครับ นักท่องเที่ยวมากมายคลาคลั่งเลยครับ มาใช้จ่ายเงินกัน แบบมหาศาล ถ้า ให้คุณนึกภาพก็คือว่าถนนสองเส้น เอาถนนสองเส้นบนบ้านเรามารวมกันครับ ที่สยามสแควร์แล้วก็ถนนสุขุมวิท แถวแถวเซ็นทรัลเวิลด์มารวมกันไว้ คนที่นี่ใช้จ่ายกันแบบว่าฟุ่มเฟือยพอสมควรครับ ไม่ได้หมายความว่าเขา โอเวอร์หรืออะไรนะครับ มันเป็นแหล่งช้อปปิ้งก็ต้อง ซื้อของแพงๆเป็นธรรมชาติครับ ไม่ว่าจะเป็นคุชชี่ปาด้าหลุยส์วิตตอง หรือว่านาฬิกาคาเทีย ของพวกนี้มันถูกคนบัญญัติขึ้น ให้เป็นของแพงและฟุ่มเฟือย สำหรับใครที่มีเงินแล้วก็คงจะ ไม่ต้องบอกหรอกครับ แจ่ม ก็ซื้อกันไป นักท่องเที่ยวก็มานั่งครับ อาบแดดกัน อุ่นครับ อุ่นมาก ผมเองก็เดินผ่าแดดออกมา จริงๆแล้วมันก็หนาวอะครับ แต่เวลาโดนแดดแล้วอะจริงๆแล้วถ้า เป็นไปได้ หน้าไหม้ เพราะแดด ที่เมืองเกาะนี้ไม่ธรรมดาครับ เหมือนกับแดดที่ยุโรปครับ ถ้าคุณจะดำคุณก็ดำ ขี้แตกขี้แตนเลย แต่ถ้าจะไม่ดำก็จะไม่ดำเลย ก็จะขาวไปเลย ถ้าคนมาอยู่ที่นี่แล้วถูก ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ วงจรชีวิตของคนที่มีสตางค์ในเดนมาร์ก เขาก็มาเที่ยวกัน ผู้ชายฝั่งนู้น ก็ชักว่าวกันไป สถาปัตยกรรมของยุโรปก็อร่อยเหาะเหินเดินอากาศกันไป อากาศหนาวครับ เวลาอยู่กลางแดดก็อุ่นอยู่ในร่มก็หนาวกันไปครับ เอาเป็นว่าวันนี้ผมพาเดินในสถานที่ท่องเที่ยว ให้รู้ว่าที่นี่เป็นที่ท่องเที่ยวและจับจ่ายใช้สอย เขาเอาตึก เก่าๆครับ ทั้งสองฝั่งมารวมกัน ข้างล่างให้เช่าเป็นที่ ขายของแบรนด์เนม แล้วคนก็หลั่งไหลมาใช้เงินกันที่นี่ครับ ที่เดนมาร์ก ผมว่าจะไปหาอะไรแพงๆกินหน่อย สัก200 บาทบ้านเรา <laughs> ลองดูนะครับ ก็อย่างที่บอกครับ เมืองเขาสวยดีถูก จัดสรรไว้อย่างสวยงาม เป็นหลุมใหญ่ๆให้คน หรือนักท่องเที่ยวมาช้อปปิ้งกัน ตกหลุมแล้วก็ลำบากอ่ะ สำหรับคนไทยถ้าเกิดมาเจอราคาที่นี่นะ ขอบอกว่าแพงกว่ายุโรปที่อื่นแน่นอนเพราะที่นี่เป็นเมืองเกาะครับ ที่เหลือไม่ต้องพูดถึง แพง แพงโคตรอ่ะ แต่ Amazing ที่สุดนะ บนถนนเส้นนี้ เฮ้ยมีสามล้อถีบเว้ย เป็นไงล่ะ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวว่าจะหาอะไรแพงๆกินซะหน่อย สัก200 บาทไทย ถนนช้อปปิ้งในเดนมาร์กครับ เหาะเหินเดินอากาศกันไปใช้เงินกันไป เดินตากแดดกันไป อุ่นดีครับอุ่นดี ประมาณนั้น